ไปดูข่าวที่บุรีรัมย์นะคะ แม่จ่าเริงวีรบุรุษเนิน 350 กอดรูปลูกชายร่ำไห้ปิ่มขาดใจ วอนเร่งนำร่างออกจากสนามรบอยากเห็นหน้าครั้งสุดท้าย แม่ของจ่าเริงชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทหารกล้าพลีชีพปกป้องอธิปไตยเนิน 350 กอดรูปลูกชายร้องไห้ปิ่มขาดใจ เผยทั้งเสียใจและภูมิใจ วอนเร่งนำร่างออกจากสนามรบกลับบ้านเกิดอยากเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย เมียเผยทั้งน้ำตา สามีปฏิญาณตนขอทำเพื่อชาติขอตายในสนามรบ ขณะที่นายอำเภอถึงกับน้ำตาคลอ ด้านสัสดีจังหวัดเป็นตัวแทนผบ.มทบ.26 ให้กำลังใจครอบครัวพร้อมประสานเรื่องสวัสดิการและสถานที่รับศพ บรรยากาศที่โคกรักตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนหรือจ่าเริงอายุ 38 ปีทหารกล้า สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ที่เสียชีวิต 2 รายล่าสุดจากเหตุการณ์ยิงปะทะกับทหารกัมพูชาอย่างดุเดือดขณะเข้ายึดพื้นที่อธิปไตยของไทยบนเนิน 350 เมื่อคืนที่ผ่านมาและขณะนี้ยังไม่สามารถนำร่างทหารที่เสียชีวิตทั้งสองนายออกมาจากพื้นที่ได้ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าทั้งแม่พี่สาวและภรรยาของจ่าเริงต่างก็ร้องไห้แทบขาดใจเพราะทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักโดยเฉพาะนางเอี่ยมคลังประโคนอายุ 79 ปีผู้เป็นแม่ที่กอดรูปถ่ายลูกชายร้องไห้ไม่หยุดลูกๆและญาติพี่น้องต้องคอยปลอบใจตลอดเพราะกลัวว่าแม่จะเป็นลมขณะที่นายดำรงศักดิ์นาคีสังนายอำเภอประโคนชัยซึ่งได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนก็พูดให้กำลังใจด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพลางน้ำตาคลอว่าความกล้าหาญของเขาจะอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนทางราชการจะช่วยเหลือเต็มที่ไม่ให้ยืนอย่างเดียวดายทางด้านของพันเอกคมเจษฎาวงศ์ประนุชสัสดีจังหวัดบุรีรัมย์ได้เป็นตัวแทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 บุรีรัมย์ในฐานะหน่วยทหารในพื้นที่ก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวและติดต่อประสานงานเรื่องการจัดสถานที่รอรับร่างและการจัดงานศพรวมถึงเรื่องสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆที่ควรจะได้รับด้วยนางเอี่ยมคลังประโคนแม่จ่าเริงกล่าวทั้งน้ำตาว่าเสียใจมากที่สูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักแต่ก็ภูมิใจที่ลูกได้ทำหน้าที่ชายชาติทหารปกป้องผืนแผ่นดินไทยสิ่งที่คนเป็นแม่ต้องการมากที่สุดตอนนี้คืออยากให้นำร่างลูกชายออกจากสนามรบกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณี อย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายแม้ลูกชายจะอยู่ในสนามรบแต่ก็ยังเป็นห่วงแม่มากจะโทรมาบอกให้แม่ไปอยู่ที่วัดจะได้ปลอดภัยเพราะเขารบกันรุนแรงมากแต่ตอนนี้ลูกก็มาจากไปแล้วทั้งนี้นางสาวอุไรคลังประโคนอายุ 44 ปีพี่สาวของจ่าเริงบอกว่าก่อนที่จะทราบข่าวร้ายว่าน้องชายเสียชีวิตจากการสู้รบเพื่อปกป้องอธิปไตยน้องชายยังโทรมาเล่าความฝันให้ฟังว่าเขาเห็นพี่น้องทุกคนและครอบครัวในฝันบอกว่าพี่น้องดุเขาว่าเขาและทิ้งเขาไว้คนเดียวซึ่งเขาไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนน้ำเสียงของน้องชายดูไม่สบายใจตนเองก็พยายามพูดให้กำลังใจน้องแต่ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเขายังบอกกับครอบครัวว่าเขาทำสำเร็จแล้วยึดปราสาทตาควายได้แล้วเขายังบอกอีกว่าพรุ่งนี้จะขึ้นเนิน 350 แล้วนะตนเองก็คิดว่าคงเป็นลางบอกเหตุเพราะน้องไม่เคยฝันแบบนี้แต่ทุกคนในครอบครัวก็ภูมิใจในตัวน้องชายมากทางด้านของนางสาวธัญญารัตน์คลังประโคนภรรยาของจ่าเริงพูดทั้งน้ำตาว่าเสียใจที่สูญเสียสามีซึ่งเป็นที่รักและเป็นเสาหลักแต่ก็ภูมิใจที่เขาได้ทำหน้าที่ที่เขารักเขาปฏิญาณตนเสมอว่าเขาอยากทำเพื่อชาติซึ่งเขาก็ได้ทำอย่างเต็มที่แล้วเขายังเคยพูดด้วยนะคะว่าชาตินี้เขาจะขอรบและขอตายในสนามรบแต่ชาติหน้าถ้ามีจริงเขาจะขอบวชตอนเขาอยู่ในสนามรบก็โทรมาถามตลอดเพราะเป็นห่วงครอบครัวมากเพิ่งจะคุยกันล่าสุดก็คือเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมสิ่งที่อยากจะได้มากที่สุดตอนนี้ก็คืออยากได้ศพสามีกลับบ้านอย่างน้อยก็ยังได้เห็นหน้าแม้จะเป็นครั้งสุดท้ายก็ขอให้ได้เห็นภูมิใจที่สามีได้ทำหน้าที่อย่างสมเกียรติเพราะเขาพูดเสมอว่าเขาอยากเป็นทหารจะอยู่หน่วยไหนก็ได้จนเขาไปสมัครเป็นทหารและได้เป็นจ่าตามที่เขาตั้งใจพันเอกคมเจษฎาวงศ์ประนุชสัสดีจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าวันนี้มาในนามผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ในฐานะหน่วยงานทหารในพื้นที่เพื่อมาให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียพร้อมประสานงานกับทางครอบครัวเรื่องที่ต้นสังกัดจะดูแลเรื่องสิทธิและสวัสดิการญาติจะได้รู้ว่าจะต้องติดต่อช่องทางไหนถ้าได้รับร่างผู้เสียชีวิตกลับมาแล้วแต่ตอนนี้ร่างยังออกมาไม่ได้อยู่ระหว่างประสานต้นสังกัดรวมถึงจะได้นำกำลังทหารมาช่วยจัดสถานที่ในการจัดงานศพด้วยยืนยันว่าทหารไม่ทอดทิ้งแน่นอน
ใจนะที่เขา ตอนนี้ชื่อเสียงน้องดังมากชื่อเสียงของลูกแม่ ทุกคนก็รู้จัก ตระกูลคลังประโคน เขาสละ เขาสร้างเกียรติ ให้ชั่วลูกชั่วหลานเราเลยนะลูก อยากเห็นแม่เข้มแข็ง อยู่อย่าง สุขภาพที่ดีนะ แม่ต้องเข้มแข็งให้โชคเห็น
แข็งแรง
มีลูกชาย
เอง មានបុណ្យច្រើនឯងលោកបានយូរ
ลูกชายสี่คนค่ะ
មែន បុណ្យទីមាត់មកនេះឯង គេក៏លេឡប់
ลูกสาว สองคน
สนามรบ
มีคนที่สี่มีคนที่สาม จ๋าเป็นคนที่ห้าค่ะ คือเขาสมัครนะภูมิใจนะที่โชค ตอนนี้ชื่อเสียงน้องดังมากชื่อเสียงของลูกแม่ ทุกคนก็รู้จักเขาสร้างเกียรติ ให้ชั่วลูกชั่วหลานเราเลยนะแม่ ไปสบายแล้ว สุขภาพที่ดีนะลูก
สุขภาพแข็งแรง
แม่ต้องเข้มแข็งให้โชคเห็น มีลูกชายกี่คน
เอง មានបុណ្យ ច្រើនឯងលោកបានយូរ
ลูกชายสี่คนค่ะ
មែនបុណ្យ ទីមាត់មកនេះឯងគេក៏ លេឡប់
ลูกสาว เขา
ไม่เกินอายุไม่เกินเท่าไหร่
อย่างสมเกียรติแล้ว สิ่งที่เขาทำ สุดยอดมากเนี่ย เนียงอยู่เนียงต้องสู้เพื่อลูก
มันมีไม่เกิน 35มีอะไรมันเกิดบรรจุเมียกับบรรจุแม่
พี่เชื่อว่าหนูทำได้ นะ หนูสู้มาตลอดพี่รู้ เข้มแข็ง
เมื่อแต่ตอนนั้นแม่กำลังพลเขาอายุไม่มากไง
เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
พลทหารใช่ไหมล่ะ เบื้องต้นก็18 ปีขึ้นไปเนาะ
กุล
ครับไม่คงไม่ใช่ที่นี่เลยเห็นพี่สาวว่าจะที่วัดห้วยปอนะครับก็การขอกำลังในการมาช่วยมาอะไรก็สามารถประสานได้นะพี่นะของที่กังวลจะได้คลายกังวลนะครับก็ทางเราก็ทำเต็มที่ทางหน่วยต้นสกัดก็ทำเต็มที่
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับแม่อย่ายกมือไหว้ผมบ่อยหลายไม่เอา ก็ทำเต็มที่ก็จะคอยประสานหน่วย แล้วก็ดูสวัสดิการของลูกๆและหลาน นะครับถ้าการบรรจุทดแทนจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ทางหน่วยก็
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ต้องกังวล ดูแลสุขภาพด้วยแม่เด้อ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปก
ยายดูแลสุขภาพดัๆบนกิมัดปะเนเกิดเองเถิดจะ
บผู้ใหีญ่บ้านจะไปดูที่วัดห้วยปอเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ในตอนที่เขาอยู่ที่
ได้ครับตอนที่ยัง
เขาอยู่ฐาน
ครับ อ๋อยึดปราสาทตาควายได้แล้ว
ตอนครั้งสุดท้ายที่เขาทักมาคือตอนนี้
อันนี้ของพี่พิมพ์ไปใช่ไหมห่วงมาก
ครับ เนี่ยผมพิมพ์ไป
ๆครับ
แล้ว
อันนี้เขาใครไปพิมพ์แบบว่าชกโทรมาบอกว่าไม่ต้องห่วงอ่ะใครใครฮะ
นี่อันนี้พี่สาวเขา
อ๋อโอเคครับ
นี่ ตอนที่เขาเนี่ยมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นห่วงแต่แม่อะไรเขาจะโทรหาแต่แม่
ครับ
อะไรเขาจะทักมาบอกตลอด
อ๋อโอเคท้ายเป็นอะไรนะฮะ
ว่าเขายึดตาควายได้นั่นแหละ
ก็คือเขาโทรมาบอกว่าอันนี้ยึดปราสาทตาควายได้แล้ว
เนี่ย ครับ
ครับมีอะไรอีกไหมครับมี
แล้ว ก็แค่นี้แล้วก็
ไม่ต้องห่วงเขาไม่ทิ้งแม่หรอก
ครับผมครับครับขอบคุณมาก
นะครับ แม่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสถานที่นะครับ
ค่ะ ขอให้ปลอดภัยทุกนายนะคะขอให้ปลอดภัยทุกนาย
พูดง่ายๆคือพินัยกรรมหรือประวัติ น้องเชื่อมต่อกับคนนี้ได้เลยคุย ที่อธิบายให้แล้วนะครับสองก็คือเกี่ยวใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปดูสถานที่เบื้องต้น นะครับเป็นการเตรียมการเบื้องต้นแต่ว่าการจะตกลงใจว่าจะเอาตรงไหนยังไงเดี๋ยวจะมีส่วนพิธีการซึ่งเป็นร้อยพันโทอภิศักดิ์ที่ผมให้เรียนเมื่อกี้อาจจะมาดูอีกทีว่าตรงไหนไม่มีอะไร ก็คือจะดูที่ญาติเป็นหลักว่าญาติจะดูแลที่ใคร เรียกมาให้กำลังใจนะครับ
ให้
ใช่ครับ
นำกำลังคนมาจัดเตรียมด้วย
ใช่ครับมาดูพื้นที่เบื้องต้นแล้วก็นำกำลังคนมาช่วยจัดเตรียมสถานที่
ครับผม
นะครับ
มีทั้งภูมิใจมีทั้งเสียใจ
ครับ ความกล้าหาญของเขาจะลึกอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับยายครับ แล้วผมทางราชการจะช่วย ไม่ให้ยืนอยู่อย่างเดียวดายนะครับ
ขอบคุณ
เสร็จ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ
เสียใจมากค่ะ แต่ก็มีทั้งเสียใจและดีใจแหละลูกเอ้ย ที่ลูกได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แม่ก็ภูมิใจแต่ก็อดเสียใจไม่ได้
ตอนนี้ที่คุณยายต้องการคืออะไร
แล้ว ที่ต้องการเหรอ ไม่รู้จะ ใช่ค่ะ ถึงยังไงขอให้แม่ได้ดูร่างเขาสักหน่อยก็ยังภูมิใจ เป็นวาระสุดท้ายของเขา อยากจะเจอ เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนหน้านี้นะยายมีลางอะไรไหม ลางบอกอะไรไหม
อ๋อ
ฝันอะไรไหม
เขาก็บอกว่าแม่หลบไปอยู่วัดก่อนนะ จะเดี๋ยวนี้เขารบกันรุนแรง แม่ก็หลบไปอยู่วัด แต่แม่ไปอยู่วัด ลูกก็จากแม่ไปแล้วชีวิตแม่ก็ยังอยู่
ลางก็คือฝัน เขาฝัน
เขาฝันว่าไง
เขาฝันว่าพี่น้องเขาไม่เคยฝันเห็นพี่น้องทุกคนนะคะ
อืม
แต่เขามาฝันเห็นพี่น้องแล้วก็ครอบครัวของเขาอะ ว่าทิ้งเขาไม่ ดุเขาว่าเขาแล้วก็ทิ้งเขาไว้คนเดียว แต่เราก็บอกว่ามาอาจว่าใจพี่น้องอาจจะสื่อถึงกันได้เราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะโชคก็คือว่า ก็ให้พรน้องไปนะคะเพราะว่าเขาเล่าความฝันด้วยน้ำเสียงที่แบบเขาไม่สบายใจเขาฝันได้แค่2 วันเขาก็ เพราะว่าก่อนขึ้นปราสาทตาควายที่จะตีได้เขาบอกว่า
เขาทำสำเร็จแล้ว
พรุ่งนี้เขาต้องขึ้นแล้วนะพี่อู๋ผมจะขึ้นแล้วนะ แต่ผมฝันไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาบอกมาก่อนใช่ไหม
ค่ะมันมีหลังบอกเหตุแต่เราก็ เองก็อย่าไปคิดอะไรมากนะชกมัน ทำใจดีๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแม่แต่ไม่เคยเล่าความฝันให้แม่ฟัง คุยแค่กับน้อง
ก็เสียใจค่ะแต่ก็ภูมิใจที่เขาทำ ด้วยหน้าที่ที่เขารัก เพราะเขาปฏิญาณตนเสมอว่า เขาอยากทำเพื่อชาติ และเขาก็ได้ทำอย่างสุด หน้าที่ของเขาแล้ว ก็ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะคะแต่ก็ภูมิใจกับตัวเขาด้วย
เขาเคยพูดกับพี่ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าชาตินี้เขาขอรบ แล้วก็ขอตายในสนามรบ แต่ชาติหน้าเขาขอบวชเขาก็ขอแค่นั้นเขาก็พูดแค่นั้น แต่เขาเป็นห่วงครอบครัวตลอดเขาก็โทรมา
ได้คุยกันล่าสุดเมื่อไหร่คะพี่
วันที่14ค่ะ
ขออนุญาตถามว่าคุยอะไรบ้างไหมคะพี่
ก็แค่ถามเป็นห่วงทางบ้านนี่แหละค่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
แล้วตอนนี้พี่มีความกังวลใจเรื่องอะไรบ้างไหม
คือใจอยากได้ศพมาให้เร็วที่สุด
อยากได้ศพมาให้เร็วที่สุด
เป็นห่วงเขา
อย่างน้อยก็ได้
อย่างน้อยก็ยังรู้ว่า ยังได้เห็น ถึงมันจะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ขอให้ได้เห็นก่อน
ถ้า พี่เขารับรู้ได้อยากจะบอกอะไรเขาคะ
ก็ภูมิใจในตัวเขานะคะ ภูมิใจ ที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขาแบบอย่างสมเกียรติค่ะ เพราะเขาบอกกับครอบครัวเสมอว่าเขาอยากเป็นไม่ว่าจะหน่วยไหนเขาอยากไปอยู่ชายแดนใต้ตั้งแต่ เขาเริ่มสมัครทหาร พอเขารู้ว่าเขาได้ไปเรียนต่อเขาก็ดีใจเขาก็อยากไปแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ไปเรียนจนเขาได้เป็น ติดยศจ่าอย่างที่เขาตั้งใจค่ะ
เรื่องอะไรบ้างคะ
มาให้กำลังใจและก็ดูแลเรื่องการประสานงานนะครับในส่วนของหน่วยต้นสังกัดน้องและหน่วยที่จะดูแลเรื่องสิทธิและสวัสดิการนะครับ เป็นผู้แทนท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่26ครับได้ช่วยมาดูแลเบื้องต้นนะครับจะได้คลายกังวลญาติจะได้รู้ว่าจะต้องติดต่อกับช่องทางไหนในหน่วยต้นสังกัดนะครับนั้นถ้าได้รับร่างน้องเข้ามาแล้วนะครับและหน่วยที่ดูแลเรื่องพิธีการศพนะครับประมาณนี้ครับ
คือตอนนี้ร่างยังออกมาไม่ได้
เป็นหน่วย ครับก็ดูก็กำลังประสานหน่วยต้นสังกัดอยู่ครับตอนนี้ครับครับอยู่
ค่ะอันนี้ก็มา ให้กำลังใจแล้วก็มาแนะนำเรื่องสิทธิประโยชน์ด้วย
ครับ เป็นหน่วยในพื้นที่นะครับเป็นหน่วยในพื้นที่หน่วยทหารในพื้นที่ที่มาให้กำลังใจญาติแล้วก็ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับจะได้คลายกังวลว่าน้องจะต้องติดต่อใครยังไงนะครับมาประสานเบื้องต้นว่า ในการดูแลเรื่องการสวัสดิการต่างๆการรับร่างการพิธีการต่างๆหากมีพิธีการเข้ามาเมื่อได้ร่างเข้ามาจะติดต่อใครยังไง นะครับ
สวัสดิการเบื้องต้นนี่ มีอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับสวัสดิการเบื้องต้นก็คือตัวเนี้ยผมไม่ใช่หน่วยรับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวกับสวัสดิการจะเป็นหน่วยต้นสังกัดนะครับในการดูแลแต่คาดว่ากองทัพบกจะดูแลอย่างเต็มที่ในการดูแลสวัสดิการที่เขาพึงมีพึงได้นะครับและการบรรจุทดแทนหรืออะไรต่างๆนะครับตามที่เห็นในภาพข่าวต่างๆก็กองทัพบกไม่ทอดทิ้งแน่นอน
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้ประสาน
สุรชัยพิรักษา ผู้สื่อข่าว news24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน